ลูก ดังๆนะนำเสนอดังๆ
สวัสดีค่ะ พวกเรา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2ในวันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง ระบบเศรษฐกิจในรายวิชาเศรษฐศาสตร์ ดังนี้ค่ะ
Ladies and gentlemen, welcome to the presentation of economic system.
เศรษฐกิจเกิดจากหน่วยเศรษฐกิจประกอบไปด้วยธุรกิจครัวเรือน และรัฐบาลทั้งสามอย่างนี้มีความสัมพันธ์กันนั่นเองค่ะ
หน่วยครัวเรือนอาจเป็นบุคคลเพียงคนเดียวหรือหลายคนร่วมกันตัดสินใจในการใช้ทรัพยากรต่างๆ สมาชิกครัวเรือนเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตเพื่อแสวงหาความพอใจสูงสุดค่ะ
หน่วยธุรกิจเป็นบุคคลที่นำปัจจัยการผลิตต่างๆ มาจำหน่ายให้แก่ผู้บริโภค โดยมีเป้าหมายคือแสวงหากำไรจากธุรกิจค่ะ
หน่วยรัฐบาลมีหน้าที่และความสำคัญกับหน่วยงานอื่นๆ ในระบบเศรษฐกิจเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต เป็นผู้บริโภคและผู้ผลิตในคราวเดียวกัน และมีหน้าที่สำคัญก็คือการเก็บภาษีจากการครัวเรือนค่ะ
ความสำคัญในหน่วยเศรษฐกิจ วงจรกระแสหมุนเวียนครัวเรือน วงจรด้านบนจะนำปัจจัยการผลิตออกสู่ตลาดปัจจัย เมื่อตลาดตกลงรับซื้อก็จะจ่ายเงินให้กับหน่วยครัวเรือน เช่น ค่าเช่า ค่าจ้าง ดอกเบี้ย กำไร
ส่วนวงจรหมุนเวียนด้านล่างครับผมเมื่อธุรกิจนั้นได้รับปัจจัยการผลิต ปัจจัยการผลิตนั้นจะ สามารถสร้างผลผลิตเข้าสู่ตลาดและตลาดนั้นจะ ซื้อจากธุรกิจนั้นนั่นเองนั่นก็คือรายได้ของธุรกิจนั่นเองครับ
ภาพวงจรหมุนเวียนจากภาพที่สองครับเป็นบทบาทหน้าที่ของรัฐบาล โดยมีรายรับจากภาษีอากรและการขายสินค้าให้กับ หน่วยธุรกิจและก็หน่วยครัวเรือนครับ นอกจากนี้รัฐบาลยังสามารถที่จะขายปัจจัยซื้อปัจจัยการผลิตจากตลาดปัจจัยการผลิตได้เช่นกันครับ
ระบบเศรษฐกิจครับระบบเศรษฐกิจเนี่ยเกิดจากมนุษย์เนี่ยได้ร่วมมือกันครับในการสร้างและใช้ทรัพยากรให้ตอบสนองกับกระบวนการทางเศรษฐกิจครับผม
แล้วนี้เราจะรู้ได้ว่าเราจะผลิตอะไรครับ
ผลิตอะไรก็อย่างเช่น ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้า ผลิตเสื้อผ้าครับผม
เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะผลิตเพื่อใครครับ
ผลิตเพื่อใครก็ผลิตให้กับบุคลากรทั่วไปในการนำไปใช้สอยครับผม
แล้วนี้เราจะทราบได้ไงครับว่าเราจะผลิตจำนวนเท่าไหร่
อันนี้เราไม่สามารถรู้ได้จริงครับว่าเราต้องผลิตจำนวนเท่าไหร่นอกจากผลิตตามทุนทรัพย์ของเราเนี่ยแล้วส่งออกไปในที่ต่างๆครับแล้วก็ทำข้อมูล feedback กลับมาครับว่าที่นั้นเนี่ยต้องการมากหรือน้อยหรือว่าที่นี่ต้องการน้อยหรือมาก
อ๋อแล้วนี้เราจะจำแนกแจกจ่ายยังไงครับ
อย่างที่ผมพูดไว้ข้างต้นเลยครับก็คือการจำแนกแจกจ่ายก็คือการส่งออกไปในที่ต่างๆครับผมแล้วก็ทำข้อมูล feedback กลับมา
ขอบคุณครับ
เนื่องจากประเทศต่างๆมีรูปแบบการปกครองที่แตกต่างกัน ระบบเศรษฐกิจจึงแบ่งออกเป็นสามระบบค่ะ
หนึ่งนะครับ ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม เอกชนมีสิทธิ์เป็นเจ้าของทรัพยาก รต่างๆ ตามกฎหมาย มีสิทธิควบคุมและปกป้องทรัพย์สินของตนเอง และสามารถยกให้ผู้อื่นได้ มีเสรีภาพในการผลิต การจำหน่าย การดำเนินงานต่างๆ ด้วยตนเอง โดยรัฐจะไม่เข้าไปยุ่งครับ
สองนะคะ ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมนะคะ รัฐจะเข้าควบคุมกิจการขนาดใหญ่ และรัฐยังเข้าควบคุมกิจการสาธารณูปโภค เช่น ประปา ไฟฟ้า และรัฐบาลยังเปิดโอกาสให้เอกชนมีกรรมสิทธิ์ในที่อยู่อาศัยอีกด้วยค่ะ
3. ระบบเศรษฐกิจแบบผสม ลักษณะของระบบเศรษฐกิจ เสรีนิยมและสังคมนิยมนำมาผสมผสานกันจนเกิดระบบใหม่ เอกชนและรัฐบาล มีส่วนร่วมในการใช้กลไกราคาและวางแผนทางเศรษฐกิจ เอกชนและรัฐบาลเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตสินค้าและบริการทางเศรษฐกิจค่ะ ตลาดในระบบเศรษฐกิจเป็นที่ที่ผู้ซื้อและผู้ขายสามารถติดต่อค้าขายกันได้อย่างสะดวก ซึ่งมีความสำคัญดังนี้ 1. ช่วยให้ผู้ผลิตผลิตสินค้าได้ตรงตามความต้องการของผู้บริโภค 2. ช่วยยกมาตรฐานค่าครองชีพของผู้บริโภคให้สูงขึ้น 3. ช่วยพัฒนาระบบเศรษฐกิจในประเทศให้ฟื้นฟูยิ่งขึ้นค่ะ
ปัจจัยที่ส่งผลของตลาด 1. ระบบการคมนาคมและการสื่อสารที่สะดวกรวดเร็ว 2. ลักษณะของสินค้าที่เหมาะสม และ 3. นโยบายการค้าของรัฐที่เอื้อต่อการลงทุน ตลาดการค้าจะขยายตัวได้เร็วขึ้นค่ะ คนกลางตลาดมีหลายระดับ ได้แก่ 1. พ่อค้าคนกลางตลาดท้องที่ 2. พ่อค้าคนกลางตลาดท้องถิ่น 3. พ่อค้าคนกลางตลาดปลายทาง และ 4. พ่อค้าปลีกค่ะ
ประเภทของตลาดนะครับ 1. แบ่งตามชนิดของสินค้า 2. แบ่งตามการดำเนินงานของผู้ขาย และ 3 แบ่งตาม กลุ่มของผู้ซื้อ และ 4 แบ่งตามลักษณะการแข่งขันครับ
การกำหนดราคาในระบบเศรษฐกิจอุปสงค์เป็นความเต็มใจและความสามารถของผู้ซื้อที่ต้องการเลือกซื้อสินค้าในราคาต่างๆ และช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง กฎของอุปสงค์คือ เมื่อสินค้าราคาสูงขึ้นทำให้คนอยากซื้อลดลง และราคาสินค้าต่ำลงทำให้คนอยากซื้อเพิ่มขึ้นค่ะ
อุปทานปริมาณสินค้าหรือบริการที่ผู้ผลิตหรือผู้ขายยินดีผลิตหรือขายให้แก่ผู้ซื้อณระดับราคาต่างๆ ตามที่ตลาดได้กำหนดไว้ค่ะกฎของอุปทานหากราคาสินค้าเพิ่มสูงขึ้น ปริมาณการเสนอขายก็จะสูงขึ้น และหากระดับราคาสินค้าลดต่ำลง ปริมาณการเสนอขายก็จะลดต่ำลงเช่นเดียวกันค่ะ การกำหนดราคาตามอุปสงค์อุปทานนะคะ การกำหนดราคาตามอุปสงค์อุปทาน เกิดจากปริมาณที่ผู้บริโภคต้องการซื้อ และผู้ขายต้องการขาย แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงราคาไปค่ะ
การปรับตัวของจำนวนการซื้อและจำนวนการขายในลักษณะที่ตรงกันข้ามกันทำให้จำนวนการซื้อและจำนวนการขายมีความเท่ากันณราคาใดราคาหนึ่งเรียกว่าราคาดุลยภาพค่ะ
ณราคาที่ต่ำกว่าราคาดุลยภาพจะทำให้เกิด อุปสงค์ส่วนเกิน ราคาสินค้าก็จะสูงขึ้น
และระดับราคาที่สูงกว่าราคาศักยภาพทำให้เกิดอุปทานส่วนเกินทำให้ราคาสินค้าจะต่ำลงค่ะ
หาร7นะ
หลักในการกำหนดราคาของสินค้านะครับ
รวมทั้งหมด หารด้วย
กำหนดวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนว่าต้อง
ได้คะแนนเต็ม10ส่วนอันนี้คือการนำเสนอช่องนี้นำเสนอยังไม่ได้ใส่ ส่วนช่องนี้ก็คือข้อสอบ
ต้นทุนการผลิตว่ามี
ตอบของเรากรอกใส่เลย
สี่วิเคราะห์คู่แข่งว่ามีจำนวนมากน้อยเท่าใดและใช้กลยุทธ์ใดในการแข่งขันค่ะ
5. ใช้หลักการใดในการกำหนดราคาสินค้าที่เหมาะสมที่สุดค่ะ
เลิศเลิศค่ะ
การกำหนดอัตราจ้างแรงงานในสังคมไทยกำหนดให้มีคณะกรรมการค่าจ้างทำหน้าที่พิจารณากำหนดอัตราจ้างแรงงานขั้นต่ำคณะกรรมการค่าจ้างมีอำนาจหน้าที่ดังนี้ค่ะ
1. เสนอความเห็นต่อคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับนโยบายค่าจ้าง
2. เสนอความคิดเห็นให้กับรัฐมนตรีในการเพิ่มค่าจ้างแรงงานรายวัน
3. กำหนดราคาพื้นฐานขั้นต่ำ
สี่กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่ลูกจ้างต้องได้รับตามสภาพเศรษฐกิจและสังคม
5. เสนอความเห็นต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพัฒนาระบบค่าจ้าง
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ พวกเรา
ขอบคุณค่ะ